สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ โอ้ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับหัวหน้าจร๊ย นี่ครับข้างล่างนี่เสร็จแล้วครับ เหลือแต่ง slope ครับ โอ้ฝีมือครับ งานนี้บอกบอกเลยครับว่ายากยากบอกได้คำเดียวครับ ถ้าไม่ใช่หัวหน้าจร๊ยนี่ยากครับงานนี้ ประสบการณ์แล้วก็สติปัญญาครับของหัวหน้าจร๊ยไม่ธรรมดาครับ งานยากๆนี่เอาอยู่ครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ ใครมาเห็นก็ว่ายากครับว่ายากกันทุกคนเลยครับงานนี้ เพราะว่าไม่มีดินแข็งครับ ดินแข็งมีน้อยมากต้องเจาะ ผ่านดินอ่าดินเละ ถึงจะมีดินแข็งครับ นี่ครับขี้ตมเยอะมากเลยครับ วันสองวันนี้น่าจะจบครับ แล้วก็ถือเป็นความโชคดีครับฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ช่วงหลังๆมาครับ จะตกเฉพาะช่วงแรกๆ <laughs> อันนี้แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่ามีกี่คนเดี๋ยวซื้อมาเดี๋ยวไม่ไม่พอกันอีก <laughs> หัวหน้าจร๊ยบอกว่า มาแต่ตัวแล้วหัวใจเนี่ยไม่เอานะ <laughs> เออดูด้วยดูลูกน้องด้วยนะนะ โอ้ดินครับ กองไว้มหาศาลเลยครับ <laughs> เยอะแยะเลยครับ ถ้าให้ตักขายได้นี่สบายเลยครับ ปรึกษากันครับว่าจะเอายังไง ส่วนฝั่งนู้นเรียบร้อยครับ ดึง slope เรียบร้อยแล้ว โอ้งานนี้นี่ อิตาชิคันนี้นี่เปื้อนแต่ขี้ตมเลยครับ <laughs> เฮียบอกว่า ทำงานมาสิบปีครับเพิ่งเจอบ่อนี้ครับ ที่ทำยากที่สุดแล้วก็ขี้โคลนเยอะที่สุด ขี้ตมเยอะที่สุดนะครับเป็นบ่อนี้ครับ โอ้ อันตรายอันตราย โอ้มาอีกแล้วครับ <laughs> ไปใกล้ไม่ได้จริงๆครับ โอ้ย ขับรถไม่มีแอร์เป็นอาทิตย์แล้วครับหัวหน้าจร๊ย หน้าดำคล้ำเครียดมาแล้ว ก็ยังสู้ครับ สู้ให้จบงานนี้ครับเดี๋ยวจะไปทำเอ นัดช่างไว้แล้วครับต้องเปลี่ยนคอมลูกใหม่ หรือเปล่า <laughs> เห็นว่าหน้าคอมไม่จับครับ หน้าคลาสนะ มีโอกาสรีบทำครับเพราะว่าฝนยังไม่มา ถ้าฝนมานี่ลำบากครับเละ บึ๊บ เหนื่อยแต่เช้าอีกแล้วครับวันนี้ สงสัยจะได้ลงไปเอาข้างล่างครับหัวหน้าจรวย เพราะว่าข้างล่างยังเหลืออยู่เกาะหนึ่งครับนี่ โอ้ เสียงอะไรจ๊ะ สามสองศูนย์ ดี จี ซี อายุอานามก็ยี่สิบปีแล้วครับเอ้ยสิบปีขออภัยครับ <laughs> อายุอานามก็สิบปีครับ อยู่กับหัวหน้าจร๊ยมาสิบปีแล้วครับนี่ ครับสวัสดีครับเฮีย ยัง ครับ ไปก่อน รถใช้งานสิบปีนี่ถ้าดูแลดีก็ยังคงสภาพแบบ แบบที่เห็นนี่นะครับ ยังใช้งานได้ ได้ดีครับ มีปัญหาเรื่องหัวฉีด นิดหน่อย ก็ซ่อมเปลี่ยนเรียบร้อยครับ ช่วงนั้นก็จะควันครับ พอเปลี่ยนเสร็จก็ ปกติแล้วครับนี่ทำงาน สบายๆครับ ส่วนเรื่องแอร์เรื่องอะไรก็เป็นเรื่องปกติครับรถใช้งานมานาน อ่าถึงเวลาก็ต้องซ่อมครับ หมดระยะหมด หมดเวลา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ